เสน่ห์ปลายจวักและกลเม็ดมัดใจของหนุ่มบอยในช่วงที่แล้ว สร้างความประทับใจให้กับสามสาวโสด จนทำให้หนุ่มบอย เป็นหนุ่มโสดเข้าสู่รอบรักด่วนในที่สุด
เออเป็นยังไง
กินนะ
เออ
โอ้โห แตกต่าง ดึงออกมาหน่อยค่ะ
ช่วยกันดึงนะฮะ
หนึ่ง สอง สาม หวานและกลิ่นดั้งเดิมมากเลย
เฮ้ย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 
ใครจะเป็นสาวโสดที่ไม่สเปคออกไปทันทีแม่ติดตามชมกันครับ
คุณบอยครับ คุณช่วยเลือก หญิงโสดที่คุณไม่สเปคที่สุดในทริปนี้ ออกไปทันทีหนึ่งคนครับ
ผมขอเลือก คุณ จ๊ะจ๋าครับผมจ๊ะจ๋าครับผม จ๊ะจ๋าครับผม
เราเป็นนางเอกเราเป็นนางเอก
ใช่เหรอ เดี๋ยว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  ไม่สิเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเปลี่ยน
อะไร
เอานี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่สิ ฉันเปิดไหลขนาดเนี้ย เฮ้ยแต่ข้างหลังอ่ะเหมือนแค้นอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังอ่ะ
ถามบอยทำไมถึงเลือกคุณจ๊ะจ๋าออกอ่ะมันมัน
มองหน้าด้วยมองหน้าด้วย
คือ คือเขาอุตส่าห์หยอดเราเขาอุตส่าห์ส่งสายตาหวานคำทุกคำนี่มันมันเหมือนกลองมาจากหัวใจเขาเลยนะ
คือเขาเป็นคนที่สวยครับเพียงแต่ว่าเขาอาจจะไปเติมเต็มคนอื่นได้มากกว่า
อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวนะฮะในทริปนี้นะครับเราจะได้ทราบกันว่าหญิงโสดสองท่านที่เหลือนะครับคุณพระแพงแล้วก็คุณนุ้ย ใครจะได้เป็นคู่รักด่วนของทริป Blind Date on the Beach ในครั้งนี้ครับมาถึงช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆนะครับในขณะที่คุณบอยนั้นมีหนึ่งคำถามและสาวโสดของเราแต่ละท่านนั้นมีคนละหนึ่งคำตอบทางรายการของเรานั้นจะจัดมุมพิเศษครับให้พวกคุณนั้นได้พูดคุยเพื่อทำความรู้จักกันมากกว่านี้ บนเรือยอชท์ทางด้านนู้นครับ เชิญคุณขึ้นเรือได้เลยครับ
สมกับเป็นทริปพิเศษครับช่างเป็น Exclusive Date ที่สุดหรูจริงๆทำเอาเพื่อนๆหนุ่มโสดของเราและคุณจ๊ะจ๋านั้นอิจฉาตาร้อนกันริมหาดเลยแต่ทุกคนครับเอาใจช่วยคุณบอยกับการตามหาคู่รักด่วนในทริปนี้ครับ
ผมมีคำถามจะถามคุณนุ้ยนะครับ
ค่ะ
คุณเป็นดารา ผมเป็นคนธรรมดา คุณมีเวลาให้กับงานแล้วก็ประชาชน ส่วนผมเป็นคนธรรมดา ต้องการเวลาจากคนรัก ถ้าเรามีโอกาสได้คบกัน ผมขอให้คุณเลิกจากการเป็นดารา ทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ คุณจะมีวิธีอธิบายยังไง ให้ผมเข้าใจ
ให้เลิกเป็นดาราใช่ปะจริงๆนุ้ยว่านุ้ยไม่ได้เป็นดารามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนุ้ยก็เป็นเหมือนแบบคนทั่วไปที่ทำงานรับจ้างดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าในเรื่องของสิ่งที่เราชอบทำอย่างการแสดงก็คงต้องทำต่อไปแต่ว่า อ่าถ้าเกิดสมมุติว่าวันนี้เราตกลงคบกันแล้วอ่ะมันก็เรื่องการใส่ใจกับการบริหารเวลามันก็เป็นเรื่องสำคัญดังนั้นทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบเราชอบแต่ว่า ต้องจัดการเวลาก็คือเติมเต็มให้โดยที่แบบ อีกฝั่งนึงไม่รู้สึกว่าขาดอ่ะความมันก็จะเดินต่อไปได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าแล้วก็จะทั้งสองคนจะได้ไม่ต้องมีการฝืนใจกัน เป็นตัวเองแล้วก็ อาจจะบางทีอาจจะต้องให้เวลาตัวเองน้อยลงเพื่อที่จะมีอีกคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแต่ก็ต้องทำ
บอกตรงคือไม่มีทางเลิกความเป็นศิลปินแน่นอนเพราะว่า แพงเป็นคนรักงานการร้องเพลงในในสิ่งที่มันเป็นมากแล้วถ้าสมมติคนที่จะคุยกับแพงต่อคือต้องเข้าใจแพงมากถ้าจะให้เลือกให้เราแบบ ต้องการความรักจากเราเราคงให้ไม่ได้ในตอนนั้นแต่ถ้า เขาโอเคสมมุติว่าคุณโอเคในการที่แบบว่า เฮ้ยเออลองจะลองดูในการที่ทำงานไปด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยเราว่ามันน่าจะ จะจะเป็นเหตุผลที่ดีในการที่จะเราคุยกันต่อไปเพราะแพงรู้สึกว่า เราให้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 เกียรติกับการตัดสินใจของตัวเองในเรื่องงานมากมากๆในตอนโดยเฉพาะตอนนี้ เลยรู้สึกว่าเราให้ความสำคัญกับ งานเพลงสุดๆแล้วอะค่ะถ้าคุณไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราว่าแบบ มันอาจจะเป็นไปได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกอย่างนี้
ลิตามีเกมมาให้ทั้งพี่จ๋าและหนุ่มๆที่เหลืออยู่เนี่ยได้ร่วมทายกันเราอยากจะให้ทายว่าคุณบอยเนี่ย จะเลือกใครเป็นคู่รักด่วนของเขาระหว่าง คุณหนุยและคุณพระแพงนั่นเอง
โอ้โห ไม่ยาก
ถ้าฝั่งไหนทายถูกรับไปเลย หนึ่งหมื่น บาท